และประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานได้โดยง่ายใครต้องการข้อนี้ให้สาธุขึ้นพร้อมกันครับสาธุ ข้อที่สองครับทำให้เป็นผู้มีจิตใจแช่มชื่นบริสุทธิ์และผ่องใสอยู่เสมอสาธุข้อที่สามครับทำให้เป็นผู้มีจิตใจตั้งมั่นเป็นสมาธิและเข้าถึงธรรมได้โดยง่ายสา ธุข้อที่สี่นะครับได้ชื่อว่าเป็นผู้สามารถใช้ทรัพย์สมบัติให้เกิดเป็นบุญกุศลติดตัวไปในภพเบื้องหน้าได้อย่างเต็มที่ ข้อที่ห้าครับทำให้เป็นคนรูปงามผิวพรรณงามเป็นที่รักของคนทั่วไป และข้อที่หกข้อสุดท้ายทำให้เป็นผู้มีชื่อเสียงเกียรติคุณน่ายกย่องสรรเสริญเป็นที่ตั้งแห่งศรัทธาน่าเคารพนับถือ ขอให้อานิสงส์หกประการนี้จงบังเกิดกับทุกท่าน ลำดับต่อไปนะครับจะเป็นการกล่าวเพื่อที่จะถวายผ้ากฐินขอให้ตั้งตั้งใจนะกล่าวออกมาจากหัวใจตั้งนะโมพร้อมกันนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอา